ข้อนี้โจทย์ให้เส้นตรงมาเส้นหนึ่ง แล้วก็บอกว่าเส้นตรงเส้นนี้สัมผัสกับวงกลมวงหนึ่ง โจทย์ให้หาว่าในช้อยที่ให้มาจุดใดอยู่บนวงกลมวงนี้ เรามีวิธีคิดอย่างนี้นะครับ มาดูที่สมการเส้นตรงก่อน โจทย์ให้ว่าสมการเส้นตรงผ่านจุด 1 4 แล้วก็มีความชันเศษ3ส่วน4สมการเส้นตรงรูปทั่วไปเนี่ยก็คือ y เท่ากับ ax บวก b a คือความชัน b คือค่าคงที่ เราแก้สมการหาค่าคงที่เราจะได้ว่า b มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4ดังนั้นสมการเส้นตรงก็จะเป็น y เท่ากับเศษ3ส่วน4 x บวกเศษ1ส่วน4หรือ 3x ลบ 4y บวก1เท่ากับ0อันนี้คือสมการเส้นตรง L ที่ในโจทย์บอกว่าเส้นตรงเส้นนี้สัมผัสกับวงกลม C ที่มีจุดศูนย์กลาง 1 2 ลองวาดรูปประกอบเส้นตรงที่สัมผัสกับวงกลมที่จุดสัมผัสเราลากเส้นตรงจากจุดศูนย์กลางไปตั้งฉากกับเส้นสัมผัส ระยะทางก็จะมีค่าเท่ากับรัศมีของวงกลมหรือ r นั่นเองดังนั้นการหา r ก็คือการหาระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางกับเส้นสัมผัส ซึ่งมีสูตรอยู่ว่าค่าสมบูรณ์ของ ax 1บวก by 1บวก c หารด้วย root a กำลังสองบวก b กำลังสอง x 1 y 1ก็คือจุดศูนย์กลาง abc คือสัมประสิทธิ์ในสมการเส้นตรงดังนั้นระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงในข้อนี้ก็จะเท่ากับเศษ4ส่วน5ซึ่งก็คือรัศมีของวงกลมนั่นเอง สมการวงกลมมีสมการว่า x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองเราแทน hk ด้วย1และ2แทน r ด้วยเศษ4ส่วน5ดังนั้นเราก็จะได้สมการวงกลมเมื่อเรานำค่าจุดต่างๆในช้อยมาแทนค่าในสมการวงกลมพบว่าข้อ 4 ทำให้สมการวงกลมเป็นจริง ดังนั้นข้อนี้จะตอบข้อ 4